มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ True ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับสำหรับในเทปนี้ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้เราบันทึกเทป สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งตัวนี้จะเป็นการรวมโปรโมชั่นสำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่านะครับเบอร์เก่าหรือจะเป็นเบอร์ใหม่ นะครับหรือจะเป็นเบอร์ย้ายค่ายแต่เราเน้นในเรื่องของเบอร์เก่าแล้วก็เป็นตัวเน้นที่เป็นตัวเน็ตที่ไม่อั้นมาลดสปีดมาลดความเร็วนะครับสำหรับในเทปนี้เดี๋ยวเราก็จะรวมไว้ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับไม่กดติดตามก็ได้ครับแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับถ้าคุณผู้ชมเข้ามาดูชมเข้ามาดูเนี่ยระบบมันก็จะเป็นการนับยอดในการเข้าชมนะครับจะกดติดตามหรือไม่กดติดตามก็แล้วแต่คุณผู้ชมก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นการกดติดตามก็ขอบพระคุณกันมากๆนะครับนั่นคือกำลังแรงใจที่ส่งมอบให้กับช่อง YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตามแต่ครับคุณผู้ชมกดติดตามให้เขาด้วยนะครับถ้าเรา ไปดูของเขานะครับ กดติดตามเขาไม่ได้เงินนะครับ เขาแค่ได้กำลังแรงใจนะครับว่ามีมีผู้ติดตามมีผู้ชมของเขาอยู่นะครับแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้าครับทางช่อง YouTube บาจอมเน็ตซิมนะครับพร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ธุรกิจให้ท่านนะครับประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมต่างๆให้กับท่านนะครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลครับอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับหรือจะเป็นงานอื่นๆครับงานบวชงานแต่งงานศพงานเลี้ยงบ้านชางานขึ้นบ้านใหม่ครับงานงัวออกลูกนะครับก็ติดต่อมาครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมนะครับประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมแบบฟรีๆครับนะครับหรือจะเป็นการลงโฆษณาก็สามสิบเทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับหรือจะแบ่งเป็นเทปเทปละหนึ่งร้อยบาทก็ได้เช่นกันนะครับช่วงนี้ข่าวประชาสัมพันธ์อื่นน่ะจะไม่ค่อยจะมีนะครับแล้วก็มันจะมีในส่วนของข่าวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัครนักเรียนใหม่เนี่ยตอนนี้ก็บางๆลงไปแล้วนะครับเพราะว่ามันสิ้นจะกำลังจะสิ้นมีนาคมเนี่ย การรับสมัครนักเรียนใหม่เนี่ยเขาก็จะ เริ่มเริ่มหมดแล้วนะครับ สามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยก็จะหมดแล้วสำหรับการรับสมัครนักเรียนใหม่นักศึกษาใหม่นะครับก็ขึ้นหนึ่งมีนาเมษายนเนี่ยก็จะเป็นการปรับพื้นฐานและหลายๆโรงเรียนนะครับก็จะเริ่ม มีการปรับพื้นฐานเด็กที่เข้าใหม่นะครับในเดือนเมษายนครับ ช่วงประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับของการ ปรับพื้นฐานต่างๆกับนักเรียนที่ย้ายมาใหม่สำหรับนักเรียนที่เพิ่งเข้ามาเรียนเป็นนักเรียนใหม่นะครับในสถานศึกษานั้นๆนะครับช่วงนี้เขาจะมีการปรับพื้นฐานเดือนเมษายนนะครับ นะครับแล้วก็จะไปเปิดเทอมกันนู่นแหละประมาณพฤษภาคมประมาณกลางกลางเดือนพฤษภาคมนะครับเขาจะเป็นการเปิดเทอมเปิดภาคเรียนกัน นะครับ ข่าวที่เป็นรับสมัครนักเรียนใหม่นะครับมันพอจะมีอยู่ในช่วงนี้แต่ผมไม่เอามา ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมนะครับมันเป็นช่วงท้ายๆของการสมัครเรียนนะครับแล้วก็ในหลายๆพื้นที่ของ ในอำเภอมะนังของจังหวัดสตูลนะครับผมอ ขอเลือกที่จะไม่ประชาสัมพันธ์ให้กับเขานะครับเพราะว่า อ่าหลายๆพื้นที่ของอำเภอมะนังเนี่ยค่อนข้างที่จะบัตรลวกกันอยู่นะครับ ผมขอไม่ไม่ประชาสัมพันธ์ให้เขานะครับหรือจะเป็นงานอื่นๆในอำเภอมะนังครับโดยส่วนมากผมจะไม่ค่อยประชาสัมพันธ์ครับมันบัตรลวกกันซะโดยส่วนใหญ่นะครับ จริงๆครับอันนี้ด่าลงในเทปนี่แหละครับมันบัตรลวกซะโดยส่วนใหญ่นะครับผมจะไปประชาสัมพันธ์ให้กับในส่วนของอำเภออื่นๆนะครับแต่ผมก็จะดูดู ความเหมาะสมนะครับที่จะไปประชาสัมพันธ์ในสัดส่วนอื่นๆนะครับของอำเภออื่นๆของอำเภออื่นๆของจังหวัดสตูลนะครับ หรือจะเป็นงานอื่นๆครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกประชาสัมพันธ์นะครับของจังหวัดสตูลเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้หมดทุกงานไม่ได้นะครับบัตรลวกกันอยู่หลายๆตัวหลายๆคนเหมือนกันนะครับของจังหวัดสตูลนะครับ ด่าลงในเทปนี่แหละครับ นะครับ ของจังหวัดอื่นก็เหมือนกันนะครับจังหวัดอื่นก็เหมือนกันนะครับผมเลือกงานนะครับในการประชาสัมพันธ์ในการไปถ่ายไปอะไรเนี่ยผมเลือกงานนะครับ และถ่ายเนี่ยจะถ่ายแบบลักษณะที่เป็นถ่ายแบบภาพมุมกว้างถ่ายเกี่ยวกับงานมุมกว้างนะครับ เราถ่ายงานได้สะดวกกว่าครับถ่ายมุมกว้าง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 นะครับมันมันถ่ายได้ได้เห็นภาพได้สวยกว่าครับคนอื่นไม่รู้นะสำหรับผมคือถ่ายมุมกว้างสวยกว่าครับภาพจะสวยกว่านะครับอ่ะฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้ครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้าครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าโปรโมชั่นนะครับหรือจะติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์ครับในการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะครับทางเพจ Facebook สารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลนะครับที่เป็นของศูนย์เจ็ดสี่อันนี้ครับแล้วก็สาขามะนังอันเนี้ยก็สามารถที่จะฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆเนี่ยฝากไปเลยครับประชาสัมพันธ์นะครับหรือจะเป็นอื่นๆครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ได้นะครับฝากไว้กับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้นะครับหรือจะฝากมาประชาสัมพันธ์กับช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมก็ได้เช่นกันนะครับเราพร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับในส่วนของข้อมูลต่างๆที่คุณผู้ชมต้องการจะให้เราประชาสัมพันธ์ครับเรามาดูโปรโมชั่นตัวแรกกับทาง True ในระบบเติมเงินกันก่อนนะครับแพ็กเกจโปรโมชั่นในเทปนี้บอกแล้วว่าจะเป็นตัวที่เป็นไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วนะครับ ซึ่งอ่าเป็นตัวเน็ตที่สมัครได้ทุกเบอร์ครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมมันนี้สมัครได้หมดเลยนะครับรหัสตัวนี้ยังเป็นรหัสเดิมในการกดสมัครอยู่นะครับก็ตัวความเร็วสิบเมกะบิต per sec ครับไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วตัวนี้เป็นเน็ตอย่างเดียวนะครับไม่มีโทรฟรี ราคาเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบสองบาทรวมภาษีแล้วนะครับแล้วก็นานสามสิบวันกันเต็มๆเลยทีเดียวนะครับรหัสในการกดสมัครกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าหกสามดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับนี่คือรหัสในการกดสมัครถ้ามันสมัครไม่ได้เนี่ยยังไงคุณผู้ชมติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับติดต่อทางไลน์ก็ได้ add ไลน์ตรงนี้ ไอ ดี ไลน์ S A I W U T C O M P U T R หรือจะติดต่อกับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดตรงนี้ก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับว่าโปรโมชั่นไหนที่เรากดสมัครไม่ได้นะครับกดสมัครไม่ผ่านก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกับเขาได้เลยนะครับ รถหวอพยาบาลวิ่งผ่านครับ ต่อมาเป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเหมือนกันนะครับของ True ในระบบเติมเงินครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสองเมกสองเมกแถมโทรฟรีเบอร์ True อย่างเดียวนะครับ นาน สามสิบ วันกันเต็มๆครับ ราคา สามร้อยแปดสิบ บาท อันนี้รวมภาษีแล้วนะครับ รหัสในการกดสมัครก็คือดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าหกหนึ่ง ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ เราก็จะเป็นตัวสี่เมกะบิต per sec ครับ ไม่ว่า speed มาลดความเร็วนะครับ แถมโทรฟรีเบอร์ True อย่างเดียวครับ กดรหัสในการสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าหกสอง ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท นาน สามสิบ วันกันเต็มๆ ถ้ากดรหัสไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลกันได้เลยนะครับ เพื่อขอทราบรายละเอียดว่าทำไมมันถึงกดรหัสในการสมัครไม่ได้สมัครไม่ผ่านนะครับ ต่อมาตัวนี้ครับ โอเค ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับเมื่อกี้เราข้ามสไลด์ไปอันหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์เก่านะครับ เบอร์เก่าเบอร์ย้ายค่าย แล้วก็เบอร์ใหม่ครับทุกเบอร์นะครับที่เป็นในระบบเติมเงินของ True เน็ตความเร็ว สิบ เมกะบิต per sec ครับไม่ลด speed มาลดความเร็วนะครับ แล้วก็ราคานี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทครับ แล้วก็ราคารวมภาษีแล้วนะครับ อันนี้ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท รหัสในการกดสมัครครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าหกสาม ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ต่อมานะครับ อันนี้กี่เมก อันนี้ สิบ เมก อ๋อ โอเค ตัวเดียวกันครับ อันนี้กับอันนี้ครับ ตัวเดียวกันครับ นี่ครับ ตัวนี้กับตัวนี้คือตัวเดียวกันนะครับ เมื่อกี้ อันนี้ก็เราก็ว่าไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ต่อมามาดูตอนนี้ครับ ตอนนี้มันจะเป็นของการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ตอนนี้จะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ราคามันก็จะเบาลงมานิดนึงนะครับ แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่า สามสิบ วันแรกเนี่ย มันจะเป็นตัวเน็ตจำกัดอยู่ที่ ห้าสิบห้า จี บี สิบ จี บี บวกกับ สี่สิบห้า จี บี นะครับ เป็น ห้าสิบห้า จี บี สำหรับ สามสิบ วันแรกนะครับ เป็นอายุการใช้งานเนี่ย สามสิบ วัน สามสิบ วันแรกเนี่ยจะจำกัดการใช้งาน พอหลังจากนั้นเป็นต้นไปในรอบที่สองเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวไม่อั้นแล้วครับแต่ต้องรอในรอบที่สองเป็นต้นไปก่อนนะครับสำหรับการเป็นเน็ตไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วที่ แปด เมกะบิต per sec ครับ นาน สามสิบ วันกันเต็มๆนะครับ แต่ต้องรอบที่สองเป็นต้นไปนะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยครับนะครับ ราคาเนี้ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับโปรโมชั่นเน็ตนะครับ แล้วก็จะต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ของซิมพม่ากับซิมกัมพูชานะครับ True ในระบบเติมเงินกับ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับ ต้องเป็นซิมกัมพูชากับซิมพม่าเท่านั้นนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ และก็จะต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ ติดต่อกับร้านสรุปคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับ ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด หรือจะเป็นการ add ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ add ไอ ดี ไลน์ครับ S A I W U T C O M P U T R ตรงนี้กันได้เลยนะครับ ตัวไหนอีกครับอ๋อตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แล้วก็รายละเอียดก็เหมือนกันครับ สามสิบ วันแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่มันจำกัดปริมาณการใช้งานอยู่ที่ แปดสิบ จี บี นะครับ ก็คือ ยี่สิบ บวก หกสิบ ก็เป็น แปดสิบ จี บี หลังจากนั้นก็จะเป็นความเร็วลดลงนะครับ ก็เหลือที่ หนึ่ง เมกไม่อั้นนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย บาทนาน สามสิบ วัน อันนี้ สามสิบ วันแรกเนี่ยเป็นอายุ สามสิบ วันนะครับ แต่พอรอบที่สองเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นตัวไม่อั้นแล้วครับ สิบห้า เมกะบิต per sec ไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาสามร้อยบาทเหมือนกันนานสามสิบวันกันเต็มๆอันนี้นะครับต้องเป็นรอในรอบที่สองเป็นต้นไปนะครับถ้าจะเอาตัวไม่อั้นนะครับแต่สามสิบวันแรกจะเป็นตัวจำกัดการใช้งานแล้วก็ตัวซิมครับตัวซิมไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวซิมเนี่ยเป็นตัวของซิมพม่ากับกัมพูชานะครับนี่ครับซิมพม่ากับซิมกัมพูชานะครับ ที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับตัวสองซิมนี้สมัครไม่ได้นะครับแต่มันจะเป็นตัวของซิมพม่ากับซิมกัมพูชาเท่านั้นนะครับที่สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับคือซิมนี้ครับ ซิมนี้ครับจริงแล้วมันเป็นซิมไทยนะครับแต่เขาทำหน้าซองมาเพื่อไว้ขายไอ้คนกัมพูชากับคนพม่านะครับ นี่ครับ มันเป็นซิมไทยนะครับแต่ทำหน้าซองมาเพื่อให้ขายกัมพูชากับขายพม่าแค่นั้นเองนะครับถ้าไม่ใช้ภาษาของของของบ้านบ้านเขาบ้านมันอ่ะมันจะไม่ค่อยซื้อนะครับ นะครับเอาต่อมาตัวนี้ครับเป็นตัว ยี่สิบ เมกะบิต per sec ครับไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วสมัครได้ทุกเบอร์ครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมณปัจจุบันนี้ยังสมัครได้อยู่นะครับเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี ยี่สิบ เมกะบิต per sec ครับอ่าราคาห้าร้อยเก้าบาทครับนานสามสิบวันกันเต็มๆนะครับกดรหัสในการสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าห้าสองดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับยังสมัครได้อยู่ครับถ้ากดรหัสในการสมัครไม่ได้ติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับในการอสอบถามรายละเอียดข้อมูลว่าทำไมเราถึงสมัครแค่เขตโปรโมชั่นไม่ได้นะครับพอรีบแล้วมันพูดติดติดขักๆนะครับ เราทำเวลานะครับต่อมาอีกตัวหนึ่งมีไหมครับอ่าหมดแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ True ที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับอันนี้คือเราให้กับคุณผู้ชมได้ดูในส่วนของโปรโมชั่นนะครับว่ามันมีตัวไหนบ้างคุณผู้ชมชื่นชอบตัวไหนก็กดรหัสได้เลยแต่ถ้าเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ก็ติดต่อกับร้านค้านะครับบางร้านมีโปรโมชั่นนี้บางร้านไม่มีโปรโมชั่นนี้ก็ลองติดต่อดูก่อนนะครับถ้ายังไงก็ติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับเขาจะได้ดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้กับคุณผู้ชมหรือกดรหัสกดรหัสในการสมัครไม่ผ่านเดี๋ยวเขาก็จะดูให้กับคุณผู้ชมว่าเราติดเงื่อนไขอะไรยังไงถึงสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตเองไม่ได้นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับก็ฝากย้ำกันทุกๆครั้งนี่แหละครับเพราะว่าเทปเนี่ยเราออกอากาศกันหลายๆช่อง YouTube นะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยจะอยู่ทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมแล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอทางช่อง YouTube อื่นๆฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเราจะมีข้อมูลที่นำเสนอให้กับคุณผู้ชมกันในส่วนของเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับก็ในเทปนี้จะเป็นตัวของ True ในระบบเติมเงินนะครับของเครือข่ายอื่นก็ว่ากันไปแล้วนะครับของ เอ ไอ เอส เนี่ยก็ว่ากันไปแล้วของ ดี แท็ก ก็ว่ากันไปแล้วนะครับของ ซิม ไม บาย เอ็น ที ก็ว่ากันไปแล้วนะครับเทปนี้ก็จะเป็นเรื่องของ True ในระบบเติมเงินนะครับชื่นชอบแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหนคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดรหัสในการสมัครกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ